กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการของเราแล้วนะครับ ทีนี้ก็ถึงตาพวกเราที่จะมาเล่าเรื่องสยองขวัญให้ฟังกันบ้าง
ใช่ครับ และผมจะเป็นคนเล่าเรื่องเอง
เรื่องนี้มันมีที่มาที่ไปยังไงเหรอครับ
เรื่องนี้เป็นตำนานของชาวยิปซีที่อพยพเข้ามาในเมืองไทยในปี สองสี่แปดแปด มันเป็นเรื่องของหญิงสาวคนหนึ่งที่ต้องเผชิญกับความอาฆาตอันโหดร้าย
อืม แล้วเรื่องนี้มันมีชื่อเรื่องว่าอะไรเหรอครับ
ผีชานม
เชิญ
ใช่คุณลาดูนที่เป็นหมอผีไหมคะ
ใช่แล้ว ผมอะเป็นผีมาก่อนที่จะเป็นหมอ พอเรียนจบหมอ ก็เลยกลายเป็นหมอผียังไงล่ะ ผมล้อเล่น นั่งลงสิ มีอะไรให้ผมช่วยล่ะ
พอดีฉันรู้สึกเหมือนโดนผีอำอะค่ะ
ไหน ขอผมดูหน่อยสิ คุณโดนผีร้ายตามเอาชีวิตอยู่
จริงเหรอคะเนี่ย
จริงแท้ไม่จริงเจ้าแน่ครับ ไอ้เจ้าผีร้ายตัวเนี้ย มันมีนามว่าเปโด ชอบล่าวิญญาณหญิงสาว เจ้านี่ใช่ไหม ที่มันหลอกหลอนคุณในฝัน
คุณลาดูนมีวิธีปราบมันไหมอะคะ
คุณจะต้องล่อมันมายังโลกนี้และจัดการ ผมสามารถอัญเชิญมันมาด้วยสิ่งที่มันโปรดที่สุด ก็คือชานมสำเร็จรูป
ชานมเนี่ยนะ
ทดสอบปริมาณน้ำตาลและไขมันในชานม ทางเราเลือกชานมจากท้องตลาดมาทดสอบทั้งหมด หก ยี่ห้อ เจ็ด ชนิดด้วยกัน ได้แก่ ซุปเปอร์ ชานมปรุงสำเร็จ ลิปตันมิลค์ที รสต้นตำรับไทย ลิปตันมิลค์ที รสวานิลา ไอวี่ชาเย็นสูตรโบราณ ยูนิฟบาเล่ ชานมข้าวและบาเล่ มะลิชาไทยเย็น ยู เอช ที ผสมนมปรุงสำเร็จ นามาชะ กรีนลาเต้ น้ำชาเขียวผสมนม มาเริ่มที่น้ำตาลกันก่อน ชานมที่หวานที่สุดของเราก็คือ ลิปตัน รสต้นตำรับไทย ห้าสิบเจ็ดจุดหก กรัม รองลงมาก็คือลิปตันเช่นกัน แต่เป็นรสวานิลา ห้าสิบสองจุดสี่ กรัม ตามมาด้วยซุปเปอร์ ห้าสิบเอ็ดจุดสอง กรัม ส่วนยี่ห้อที่เหลือนั้นถือว่าน้อยลงมากแล้ว ได้แก่ ไอวี่สูตรโบราณ สิบสามจุดเก้า กรัม มะลิ แปดจุดแปด กรัม นามาชะกรีนลาเต้ แปดจุดศูนย์ กรัม และชานมที่อาจจะจืดหน่อย แต่อนามัยมากที่สุดก็คือ ยูนิฟบาเล่ เจ็ดจุดสี่ กรัม มาที่กรดไขมันกันบ้าง ซึ่งเราจะดูสองชนิดคือ กรดไขมันอิ่มตัว และกรดไขมันทรานส์ โดยจะให้ผลร้ายแบบเดียวกันก็คือ จะไปเพิ่มไขมันชนิดไม่ดี และไปลดไขมันชนิดดีในร่างกาย ส่งผลให้หลอดเลือดในร่างกายอักเสบ ตีบตัน และเป็นโรคหัวใจ ชานมสำเร็จรูปที่มีไขมันทั้งสองชนิดมากที่สุดก็คือ ซูเปอร์ มีกรดไขมันอิ่มตัวมากที่สุดคือ หกจุดหนึ่ง กรัม กรดไขมันทรานส์ ศูนย์จุดศูนย์แปด กรัม รองลงมาก็คือ ลิปตันรสวานิลา กรดไขมันอิ่มตัว สี่จุดเจ็ด กรัม และมีไขมันทรานส์มากที่สุดก็คือ ศูนย์จุดสามหก กรัม สำหรับรสต้นตำรับไทยก็ใช่ย่อย กรดไขมันอิ่มตัว สี่จุดศูนย์ กรัม กรดไขมันทรานส์ ศูนย์จุดสองแปด กรัม และน้อยลงมาสำหรับมะลิ กรดไขมันอิ่มตัว ศูนย์จุดเจ็ด กรัม กรดไขมันทรานส์ ศูนย์จุดศูนย์สอง กรัม และอีกสามชนิดที่จัดว่าปลอดภัยแน่นอน เพราะพบกรดไขมันอิ่มตัวเล็กน้อย และไม่พบกรดไขมันทรานส์เลยก็คือ ไอวี่สูตรโบราณ ศูนย์จุดสี่ กรัม ส่วนยูนิฟบาเล่และนามาชะกรีนลาเต้ ศูนย์จุดสอง กรัมเท่ากัน สองยี่ห้อนี้นอกจากน้ำตาลจะน้อยแล้ว ยังแทบไม่มีไขมันอีก ดีต่อสุขภาพจริงๆครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าปริมาณกรดไขมันทรานส์ที่จะไม่ส่งผลต่อความเสี่ยงต่อสุขภาพนั้น ต้องไม่เกินกว่า ศูนย์จุดเจ็ด กรัมต่อมื้อ ซึ่งก็ไม่มีเจ้าไหนเลยที่เกินไปจากนี้ แต่อย่าเพิ่งดีใจไป เพราะข้อเท็จจริงที่จะบอกก็คือ โปรตีนในนมนั้นจะไปทำให้สารประกอบในน้ำชา ที่ส่งผลดีต่อร่างกายไม่ทำงาน อย่างเช่น ป้องกันโรคหัวใจ หรือพูดง่ายๆว่า นมทำให้ประโยชน์ของชานั้นหมดไปนั่นเองครับ งานนี้แยกกันเราอยู่ดีกว่า สำหรับชาและนมครับ
ขออัญเชิญจอมปีศาจเปโดรมาทิอัสมาปรากฏกายบนโลกนี้ ท่านเปโดร ข้าหวังว่าท่านจะพอใจกับของบูชานี้ แล้วกลับไปยังโลกของท่านแต่โดยดีนะ
ไม่เอา ข้าจะเอาทั้งชานมและผู้หญิง คริสเตียน ไปกับข้าดีๆ
โอ้ โอ้ ตอนนี้แหละ มันลงหม้อซะดีๆเจ้าผีร้าย
ไม่เอา จะเอาชานมและผู้หญิง ไม่เอาหมอ
ลูกเขามีพ่อมีแม่ทำอะไรก็หัดคิดบ้าง นี่
เฮ้ย เย่